วันนี้เราก็พามากินที่ร้านหมีดำ สะกดกันดีๆนะครับว่าหมีดำไม่ได้สะกดอย่างอื่นนะ เดินเข้ามาในบรรยากาศภายในร้าน ดูอบอุ่น ดูเหมือนไม่มีคนเลยวะ แต่คนเขาเยอะนะของจริงอะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ รายการอาหารเขาก็จะสั่งแบบโทรศัพท์แบบดิจิตอลอะเห็นเบียร์แล้วหน้าแดกที่ไหน กาแฟชา มีเยอะรายการอาหารอะตามราคา ชาเขียว เราก็ได้อาหารมาแล้ว 437 บาท ก็เดินไปดูเค้ก เค้กเขาอร่อยนะครับ สรุปเราได้ก๋วยเตี๋ยวครับ มาร้านคาเฟ่แต่มากินก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นเกาเหลา แล้วก็มีสเต็ก หมู pork chop ไอ้ pork chop นี่มันอยู่ส่วนไหนวะ เนี่ยกินก๋วยเตี๋ยว อร่อยนะไม่ต้องปรุงของเขาเพราะเขาไม่ได้มีเครื่องปรุงมาให้จริงๆก็ต้องปรุงแหละ กินน้ำอิ่ม วันนี้หวานเจี๊ยบครับ 437 บาท